นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้นะฮะอ่าเรามีเมนูพิเศษนะครับ คือ ซกเล็กนะฮะหรือลาบเนื้อนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ นี่เป็นอ่า ต้มแซ่บนะฮะต้มแซ่บขมนะครับ แล้วก็นี่อีกอย่างเลยครับ ลาบหมูครับลาบหมูอ่ะ เดี๋ยวเรามาจัดการกินกันเลยครับผม อืมวันนี้หิวครับผม เราจะนี่ก่อนครับมาใกล้ นี่ฮะ ลูกโดดตัวหน่อยไหมครับเดี๋ยวลูกโดดค่อยตามเอากระเทียมไปก่อน อันนี้ก่อนแล้วกันอ่ะมาครับผม อืมไงครับ อืม อืม ชอบดีครับผมได้ใจ เอาน้ำตามหน่อย นี่ครับ ต้มขมไปละชิ้นนี้ดีกว่าใหญ่ดี นี่มาครับ ลุยครับผม สุดยอด ลองลาบอีกคำ มาครับลาบครับลาบหมูลาบหมู มาแค่ เห็น นี่ แบบนี้เลยครับ เอานี่ลงไปด้วย เข้าหมดไหมครับมาดูกัน สุดยอดครับ อือหือ